สวัสดีค่ะ สะพานบุญรามอินทราปากซอยหนึ่งร้อยเก้า วันนี้มาจัดชุดเครื่องบวชสวยๆ ทั้งหมด สาม สี สาม ชุดนะคะ ลูกค้าเกิดวันเสาร์สีม่วง วันอังคารสีชมพู และก็วันพุธสีเขียวค่ะ โดยรายละเอียดของงานพวกของประดับต่างๆ ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่าครอบไตรจะเหมือนกันค่ะ ก็คือเป็นครอบไตรแบบมาลัยพาดบนค่ะ มาดูรายละเอียดครอบไตรหลักกันนะคะ เริ่มจากดูงานสีม่วงก่อนนะคะ สามารถทำสีตาลปัตรและย่ามกรวยต้นเทียนเข้าเซตเข้าสีกันได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะมาดูสีเขียวกันบ้างนะคะ ต่อไปค่ะก็มาดูสีชมพูค่ะ แล้วก็มีรูปสีฟ้าและสีเหลืองให้ดูตัวอย่างด้วยนะคะ รับชมเพิ่มเติมที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะ นอกจากไตรหลักแล้วก็ยังมีไตรรองด้วยนะคะ เป็นแบนๆค่ะ รายละเอียดของงานตัวหลักและตัวแบนนะคะ ก็จะมีดีเทลที่แตกต่างกันค่ะ ตัวหลักจะละเอียดกว่านะคะ รวมถึงดอกไม้ที่ตกแต่งมุมทั้งสี่ด้านและก็อุบะด้วยค่ะ สามารถปักชื่อตาลปัตร ย่าม หมอนอิง และก็สัปทนได้ด้วยที่เข้าเซตเข้าสีกันนะคะ ท่านใดสนใจสินค้าเครื่องบวชเครื่องกฐินสวยๆ ติดต่อร้านสะพานบุญรามอินทราได้เลยนะคะ เว็บไซต์ร้าน ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ เบอร์โทรร้าน ศูนย์ แปด เก้า หก แปด เก้า หนึ่ง สี่ หก ห้า ค่ะ ร้านหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ สินค้าพวกนี้ควรสั่งล่วงหน้านะคะ ถ้ามาปุบปับเลยบางทีจะไม่ได้สีตามที่ต้องการนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอจากร้านเราค่ะ คลิปหน้าถ้ามีสินค้ามาใหม่เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกเช่นเคยนะคะ สนใจสินค้าสั่งซื้อหรือสอบถามทักที่ไลน์ร้านสะพานบุญนะคะ สะกดตามนี้ค่ะ แอทสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ